บังไพนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเต็นท์เมตรคูณเมตรสูงเมตร
ค่ะอันนี้นะคะ
นั่งอยู่
ค่ะ
ครับ แล้วก็เนี่ยครับ เราก็จะต้องพอเวลาเราขยับตัวทีนึงมันจะเกิดเสียง มันก็จะเลยทำให้เรามีสติมากขึ้น
อ
ในการจะหยิบื
ม
ของบางทีผมจะพก body ไป2ตัวเนี่ยวางไว้ที่พื้นมั่งกว่าจะหยิบตัวนี้ขึ้นมากว่าจะ
ค่ะ
หยิบอีกตัวหนึ่งสลับสับเปลี่ยน แล้วผมถ่ายตั้งแต่สมัยฟิล์ม มันต้องมีการเปลี่ยนฟิล์มเลยคือ
อ่าฮะแล้วเสียงเวลากล้องรันฟิล์มเนาะ
เราก็ต้องมีการวางแผนดีๆครับ
อือฮึอือฮึปรับตัวอยู่นานไหมคะกว่าที่อ่ะตอนนี้ชินแล้วต่อไปนี้เนี่ยไปอยู่ในป่านี่
ครับผม
เงียบแน่นอน
ก็ จริงๆมันเรารับสภาพอยู่แล้วครับ ว่าตรงหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะมีภาพอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า บางทีนั่งดู9วันเหมือนเดิม
ค่ะ โอ
มันก็เลยเป็นค้วามเคยชินไปแล้วครับ
อ่าฮะคือ 9 วันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
จริงๆครับ9วันของทริปเดียวนะครับ บางที 9 วันของ2ทริปก็ยังไม่มีอะไร
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
มันก็คือเราก็ต้องศึกษาก่อนว่ามันมีโอกาสที่จะเข้าไปเจอสัตว์ไหม แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ย เราบอกไม่ได้วาโชคเราจะได้หรือเปล่า
อื่ ม ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นความอดทนนี่ถือว่าที่สุดเหมือนกันนะสำหรับช่างภาพอดทนใจเย็น
ก็ ครับผม
ใช่ไหมคะ
มีส่วนครับ
ค่ะถึงแม้ว่าจะอดทนและใจเย็นนะคะแต่ผ่านไป15 ปีแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าคุณก้องเนี่ยยังตื่นเต้นทุกครั้ง
ตื่นเต้นทุกครั้งครับ
ที่เข้าป่าไปบันทึกภาพเพราะอะไรคะ
ครับผม มันเหมือนกับว่าเราได้กลับไปหาเพื่อนในธรรมชาติ แล้วเราก็เหมือนคอยแอบมองเขาครับ
ค่ะ
จากที่เราเมื่อก่อนเราจะถ่ายภาพเยอะ หลังๆนี่กลายเป็นนั่งดูซะเยอะ แล้วกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยชัตเตอร์เสียงมันเงียบมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่กับเขาได้นานขึ้น เพราะว่า เขาก็จะไม่ได้ยินเสียงชัตเตอร์เรา เขาก็จะโชว์ความเป็นพฤติกรรมของเขา ความเป็นสังคมของเขาให้เราได้เห็น ซึ่งอันนี้ครับมันก็จะตื่นเต้นว่า
อืม
เราก็จะลุ้นว่าเขาจะโชว์พฤติกรรมที่เราอยากจะได้ไหม
อื
อย่างบางทีวัวแดงออกมามีลูกออกมา
ม ค่ะ
อาจจะแบบเมื่อก่อนถ่ายไปแชะสองแชะแล้วก็หนี แต่ตอนนี้คือเขาเริ่มนอน เริ่มเดินกินหญ้า จนบางทีเรามองไปอีกแบบ เราอยากจะได้ตอนที่ลูกเขากินนม เพื่อมาบอกเล่าเรื่องราวมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะอะไรแบบนี้ครับ
อืม ค่ะค่ะ
เราก็จะลุ้นตลอด มันก็จะตื่นเต้นทุกครั้งที่เราได้เข้าป่า
อ่าก็คือว่าเราด้วยที่อยากได้อิริยาบถอื่นๆของสัตว์นะ
ครับผม มีช็อตในใจไว้ก่อน
คิดไว้ก่อนก็ต้องรอนะคะต้องรอจนกว่าจะได้
ครับผม ใช่ครับ บางภาพเนี่ยถ่ายไปด้วยจินตนาการเรียบร้อยแล้ว แต่รอให้ภาพจริงมันเกิด
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
มีภาพไหนที่ได้เร็วที่สุดไหมคะแบบแป๊บเดียว
ภาพเร็วที่สุดก็คือย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีเลยครับ
ค่ะ
เข้าไปนั่งซุ่มโป่งครั้งแรกๆยังไม่เป็นเลยครับ
ค่ะ
กางบังไพเสร็จแล้วก็นั่ง แล้วผมก็ได้เจอสัตว์ที่หายากที่สุดในป่า ซึ่งไม่ใช่เสือนะครับในความรู้สึกผม
นั่นคือ ค่ะ
ตัวนั้นคือสมเสร็จ
อ๋อ
สมเสร็จเนี่ยพอกางบังไพปุ๊บ เอาบังไพลงมาปุ๊บพอมองมาในกล้องปุ๊บมันก็เดินลงมากินน้ำแล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็สอนให้ผมได้รู้ว่าผมยังไม่เนียนระยะห่างที่80 กว่าเมตร
อ๋อ
ผมถ่ายเขาได้3ใบเสร็จเขาชูงวงขึ้นมาเงี้ยแล้วเขาก็
ค่ะ
ทำจมูก
มุกมิกมุกมิกมุกมิก
มาเหมือนได้กลิ่นเราระยะ80เมตรนะครับแล้วก็วิ่งไปเลย
อ่าฮะ โอ้โห ค่ะ
มันก็เลยสอนเราว่าโอ้เราไม่เนียนเลยในธรรมชาติ
อ่า
ไม่ว่าเราจะพยายามทำตัวให้เนียนยังไงสุดท้ายแล้วเราก็คือสิ่งแปลกปลอมแต่เพียงแต่ว่าเราต้องหาอุปกรณ์มาเช่นบังไพ
ค่ะ
มันก็จะช่วยดูดซับเสียงและป้องกันกลิ่นไปได้ในระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ อือฮึ
ครับพวกนี้ช่วยเราได้เยอะครับ
ค่ะจากสัตว์ที่ชอบมากที่สุดนะคะอย่างหนึ่งนะคะก็คือกวางผา
ครับผม ครับผม
นะคะแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆมาอีกภาพหนึ่งนะคะซึ่งสัตว์ชนิดนี้นะคะหลายคนบอกเลยว่าเป็น ตัวละครสำคัญในห่วโซ่อาหารนะคะกว่าจะได้ภาพนี้ยากง่ายยังไง
ใช่ครับผม กว่าจะได้ภาพนี้ก็คือว่า ย้อนกลับไปอีกเหมือนกันครับ ครั้งแรกที่ผมเจอเสือโคร่งเนี่ยคือเมื่อสักประมาณ
ค่ะ
7-8 ปีที่แล้ว แล้วก็ครั้งนั้นเนี่ยผมเห็นแค่หลังเขากับหาง
อืม
คือผมนั่งซุ่มอยู่ตรงริมลำห้วยและจะเป็นลานทราย
ค่ะ
เราก็นึกแล้วว่า เขาจะต้องเดินลงลานทราย ผมก็ดูฟิล์มเหลืออยู่15รูปก็บริหารเลยว่าเดี๋ยวลงมาจะถ่ายคิดว่าจะถ่ายท่าไหน ปรากฏว่าเขาก็หายไปจากเฟรม <laughs> คือเดินไปข้างหลังหายไปเลย
อ๋อ คือเราวางแผนแล้วแต่ว่าไม่ทันเขา
ครับคือโอกาสที่จะเจอเสือเนี่ยโอกาสยากอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
เส้นทางที่เขาเดินมาเนี่ยเขาก็ไม่เลือกลงตลิ่งโล่งๆเขาไปตรงรกๆซึ่งเขาก็หายไปจากเฟรมแล้วกว่าจะได้ภาพนี้ก็คือเราก็ต้องไปเฝ้าที่จุดที่เราคาดว่าเป็นที่ที่เขาจะมาคืออันนี้คือโป่
อืม ค่ะ
งจะเป็นแหล่งแร่ธาตุสัตว์จะมาสัตว์กินพืชนะครับเขาจะมากินแร่ธาตุที่ไม่มีในพืชทีนี้ผู้ล่าก็จะตามมาล่า
ค่ะ
เราก็เข้าไปอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเพื่อที่จะ ซื้อเวลาซื้อจังหวะ ยิ่งเราเข้าไปในธรรมชาติมากมันก็มีโอกาสที่จะเจอมากขึ้น
อืมแล้วภาพนี้ใช้เวลารอคอยนานไหมคะ
ครับผม ภาพนี้ก็คือว่า ในครั้งที่ไปนะครับผมไป5 วัน 6 วันอันนี้มาวันที่4ที่5แล้วครับแล้วก็มาแค่ระยะจากขวาไปซ้ายนะครับประมาณแค่หลักวินาทีครับ
อืม ค่ะ
ประมาณไม่เกิน20 วินาที
แต่เขาก็ดูมองกล้องนะ
อันนี้คือพอเป็นผู้ล่าเขาไม่กลัวครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นผมจะถ่ายด้วยชัตเตอร์ที่เร็วที่สุดเยอะที่สุด
ค่ะ
พอเขาได้ยินเสียงเขาก็จะมอง
อ่า
พอเสร็จภาพนี้เสร็จเขาก็ยืนเหมือนเขย่งหันมามองแป๊บนึง
อ่าแล้วเรายังไงต่อคะวิ่งหนีเลยปะคะ
เราอยู่ในซุ้มครับคือเขาได้ยินเสียงแต่เขาไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ก็คือสงสัยมองเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเข้าไปเขาก็เดินต่อ
อ๋อ อืม
ครับเราก็เลยได้ภาพที่เขาหันมามองกล้อง
อ๋อ ค่ะแสดงว่าเสือเนี่ยไม่ได้น่ากลัวมากเหมือนขนาดที่
ไม่ได้น่ากลัวครับ
ใครๆพูดกันว่าเจอเสือแล้วต้องแบบรีบวิ่งหนีหรืออะไรเงี้ย
อันนั้นในนิยายครับ
อันนั้นนิยายใช่ไหมคะ
<laughs> ในเรื่องจริงนี่คือเสือเนี่ยเราอยากจะเจอมากทั้งนักวิจัยทั้งคนที่เดินทางเข้าป่าเป็นประจำ
ค่ะ
ครับผมก็อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาสร้างความเข้าใจกันว่า เขาไม่ได้น่ากลัวในธรรมชาติเขามีหน้าที่สำคัญคือคอยควบคุมประชากรของสัตว์กินพืช
อือฮะ
ให้รักษาสมดุลได้ดี
ค่ะ
อะไรพวกสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับที่มันจะ มากับภาพ อย่างในภาพเนี้ยถ้าเกิดสังเกตดีๆจะเห็นว่าท้องเขาเป่ง
อืม อ๋อ
อันนี้คือเขาเพิ่งกินวัวแดงมา
อ๋อ
ท้องเขาก็เป่งคือกินเต็มที่
ค่ะทำไมรู้ว่ากินวัวแดงล่ะคะ
ครับ ก็สัตว์ที่เขากินเนี่ยครับมันจะมีอยู่หลักๆก็คือมีวัวแดงแล้วก็กระทิง
ค่ะ อ่า
ครับบริเวณนั้นช่วงที่ผมไปเฝ้าเนี่ยมีวัวแดงวนเวียนอยู่
อ่าฮะ
มีเปอร์เซ็นต์สูงแต่อาจจะเป็นกระทิงก็ได้ครับ
ค่ะนี่ก็คือรู้ละเอียดมากเลยนะด้วยการที่ต้องศึกษานะคะว่า
ครับผม
พฤติกรรมของสัตว์แต่ละประเภทแต่ละชนิดเป็นยังไงนะคะที่เมื่อสักครู่อัดเปิดรายการนะคะที่บอกว่ายิ่งเราเนี่ยเห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งหวงแหนมากยิ่งขึ้นจริงไหมคะคุณก้อง
ครับ จริงครับเพราะว่า พอเรารู้ว่า คือเหมือนเรารู้จักใครสักคนหนึ่ง
ค่ะ
สัตว์ป่าก็เหมือนกันพอเรารู้ว่าเขาอยู่กับที่อยู่แบบนี้เขาหากินแบบนี้ ในสภาพแวดล้อมแบบนี้พอเวลา อยู่ดีๆมีใครจะไปทำลายป่าหรือพื้นที่ที่เขาหากินอยู่
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกอยากจะปกป้องเขาถ้าเกิดเรารู้จักเขาและรักเขาแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งสองภาพนี้มีภาพไหนที่ไม่ได้อยู่ในการครอบครองของคุณก้องแล้วหรือเปล่าคะ
สองภาพนี้ก็คืออันนี้หมดจากนิทรรศการเนี่ยครับก็ไปแล้วครับสองใบนี้
ค่ะ ไปทั้งสองภาพเลยนะคะก็คือมีคนอื่นอยากเก็บบทบันทึกความงามของธรรมชาติแบบนี้ไว้นะคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
คุณผู้ชมคะช่วงหน้านะคะศิลป์สโมสรนะคะจะตามต่อประเด็นนะคะเพราะว่ารายการของไทย PBS นะคะเราเคยนำเสนอเรื่องราวความงดงามของธรรมชาตินะคะผ่านรายการที่ชื่อว่าพินัยกรรมธรรมชาติค่ะและคุณก้องบารมีนะคะเป็นหนึ่งในทีมงานเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อค่ะ